สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมลุงพลอีกแล้วนะครับ ใครที่มีกาน้ำร้อนแบบนี้นะครับราคาถูก100 กว่าบาทนี่แหละครับ แต่เขาไม่ใช่เสียง่ายๆนะครับ <laughs> แต่ถ้าเสียแล้วเราก็สามารถเอามาดัดแปลงได้นะครับส่วนมากเขาจะเสียตรงสวิตช์เปิดปิดนี่แหละครับ บางคนเขามีตังเนาะเสียสวิตช์ตรงนี้เขาก็ทิ้งแล้วแต่ของผมนี้ยังใช้ได้นะครับ วิธีทำคือ ไอ้ฐานตัวนี้ก็คือดีนะครับฐานตัวนี้เขาจะไม่ค่อยเสียนะครับเขาจะไม่ค่อยเสียเพราะเขาแค่ต่อสายไฟเข้าไปเฉยๆขั้วบวกขั้วลบนะครับ แล้วก็ไอ้กาน้ำร้อนนี้ ถ้าแผ่นความร้อนเขาไม่ขาดนะครับ ส่วนมากเขาจะเสียตรงสวิตช์นี่แหละครับ เราก็เลยตัดปัญหา แกะสวิตช์ออกนะครับแล้วเขาจะมีสายไฟ2เส้นนะครับ สายไฟอยู่2เส้นแล้วเรา2เส้นนี้มาต่อรวมกันนะครับ แค่ถอดน็อตตัวเดียวเนี่ยครับถอดน็อตตัวเดียวถอดน็อตตรงนี้ตัวเดียว แล้วสามารถตัดสายไฟตรงสวิตช์นี่ของผมแกะสวิตช์ออกผมว่าจะมาซ่อมสวิตช์ดูนะครับแต่มันซ่อมไม่ได้มันเสียผมก็เลยต่อสายไฟเลยนะครับต่อตรง คือวิธีการต่อก็ง่ายมากครับ ในนี้เขาจะมีสายไฟอยู่2เส้นนะครับเราก็เอามาพันรวมกันเลยครับมันเป็นสวิตช์แต่การใช้งานนะครับ คือแบบนี้เราพันแล้วเราก็ใช้งานได้ละ นี่ครับตัวที่ผมเพิ่งซ่อมมาใหม่นะครับ คือแต่เขาจะไม่ตัดนะครับใส่น้ำร้อนต้มน้ำร้อนได้นะครับ เราก็พอน้ำร้อนออกเราก็ยกออกได้เลยนะครับ อีกคลิปหนึ่งที่ผมทำไปคือผมจะตัดต่อตรงจากตัวนี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะไม่ต่อตรงนะครับ ผมจะต่อบนฐานเขาผมแค่ ต่อตรงกับสวิตช์อย่างเดียวนะครับนี่ครับ และสามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมเสียบไฟไว้แล้วนะครับไฟ220โวลต์นะครับ เข้ามานี้ตรงนี้มีไฟแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ผมก็ใส่น้ำหน่อยนึงนะครับ สวิตช์ไม่มีนะครับผมต่อตรงมาแล้วดูว่าใช้งานได้ไหม แต่เปล่งความร้อนเขาดีนะครับเห็นไหมครับไฟเข้าๆแล้วครับนี่ ไฟเข้าๆหมายความว่าเขาทำงานแล้วครับตอนนี้ เขาเริ่มทำงานแล้วครับแต่ อย่าไปเผลอเลยนะครับถ้าทำต่อตรงตอนนี้เขาจะไม่ตัดนะครับ แบบถ้าว่าน้ำแห้งก็คือไม่เหมือนเขาจะไหม้ไปเลยนะครับ แบบนี้ไม่แนะนำให้ใช้สำหรับคนขี้ลืมนะครับแต่ถ้าคนไหนที่ว่าใช้แล้วด่วนๆอยากกินกาแฟด่วนๆแค่เสียบน้ำพอเขาเดือดแบบนี้เราก็สามารถเอามากินได้เลยนะครับเพราะเขาร้อนแล้วนะครับแป๊บเดียวครับเขาร้อนเนี่ย นี่เห็นไหมครับเดือดแล้วครับได้ยินเสียงไหมครับ นี่ครับ ถึงเขาร้อนแค่ไหนเขาก็ไม่มีการตัดนะครับนอกจากเรายกขึ้นมาเลยนะครับ แต่ไอคลิปก่อนนู้นผมใช้ระบบถอดไฟนะครับแต่ตัวนี้ในเมื่อมันเดือดแล้วนะครับ นี่ครับเขาเดือดแล้วครับนี่เดือด โซ่แล้วครับ นี่ครับขึ้นควันแล้วครับ เราก็สามารถยกออกมาเลยนะครับยกออกเลยพอเรายกออกปุ๊บไฟเขาจะดับนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ สามารถชงกาแฟได้เลยนะครับ แบบนี้ ชงกาแฟได้เลยเขาร้อนไอ้ถ่านตัวนี้เราไม่ใช้เราก็ถอดนะครับ นี่ครับถอดไปเลยนะครับนี่ครับส่วนในดอยนะครับ อยากให้ใช้นานที่สุดนะครับแต่สำหรับคนที่โลกสวยนะครับซื้อใหม่ครับ อันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่ประหยัดนะครับและมีความรอบคอบมีความรู้ใช้ไฟฟ้านะครับผม อย่างนี้ก็ร้อนแล้วครับใช้ชงกาแฟได้เลยนะครับ โอเคครับเราจะทิ้งเราก็เสียดายเราอยากใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับเราเป็นคนจนนะครับ ลองดูนะครับเยี่ยมครับ